อยากติดต่อ
สวัสดีค่ะ รถกระบะสำหรับการบรรทุกนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็น NISSAN BIG M ค่ะทุกท่านรถยนต์ปี 95 นะคะ กระบะตอนเดียวอยู่ในตระกูลกระบะสิงห์บรรทุกนะคะ เครื่องยนต์ดีช่วงล่างสมบูรณ์ค่ะ แอร์เย็นภาษีไม่ขาด พร้อมใช้งานนะคะ เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกได้หมดทุกงานสบายๆนะคะทุกท่าน ราคา 83,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองเจรจาได้นะคะทุกท่าน สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ เป็น NISSAN BIG M เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะทุกท่าน สนใจสามารถติดต่อดูรถทดลองขับได้ที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ต่อรองเจรจาราคานะคะ เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ